ท่านวโยคาวจรทั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาบรรจบครบรอบในการที่เราจะแนะนำในเรื่องความการปฏิบัติเพื่อความเป็นประสูดาบันต่อไป <c oughs> นี่การปฏิบัติเพื่อความเป็นประสูดาบันนั้นสำหรับบุท่านนอกจากพุทธจริต ก็ต้องมาคิดอีกมุมหนึ่งนั่นก็คืออริยสัจคำว่าอริยสัจนิบรรดาท่านทลายเมื่อฟังกันแล้วถึงชื่นชื่อว่าอริยสัจร,ร,รู้สึกว่ามันน่าหนักใจจริงๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคำว่าอริยสัจแท้งกล่าวว่าเป็นธรรมะเบื้องสูง เป็นเรื่องของนักปราชญ์เท่านั้นที่จะพึงรู้ที่จะพึงพิจารณาเพราะเป็นของยาก <c oughs> แ้วว่ากันไปนตามความเป็จริงความรู้สึกอย่างนี้ <c oughs> ก็ผมเองคิดว่าเป็นอุปาทานมากกว่ารู้ว,ว่าคำว่าอริยสัจแปลว่าของจริง ที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายรับรองเรื่องของจริงที่บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายมีความเข้าถึงแล้วคือมีจิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือตามความเป็นจริงในสิ่งนั้นอย่างนี้เรียกว่าอาริยสัจเมื่อเราพูดกันอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นของไม่ยากนัก ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงอริยสัจของพระโสดาบันความจริงอริยสัจนี้ก็ต้องคิดกันเป็นชั้นๆไม่ใช่ว่ากันดะอยู่ๆก็มาจะใช้อริยสัจคำว่าราหันมันก็หนักเกินไป <c oughs> ถ้าจะเป็นนักเพาะกำลังกายก็จะกลายเป็นปล้ำช้างไป อยู่ๆไม่ทันจะฝึกกําลังกายกําลังใจให้มันดีแล้วก็ตั้งท่าไปปล้ำกับช้างนี่ท่ามันจะแย่อันดับแรกเราก็ต้องดูเสียก่อนว่าอะไรที่เราชอจะประทะกันได้แต่ก็ไม่ใช่ประทะกับสิ่งที่ไม่มีกําลังจะต้องมีกําลังพอฟัดพอเหวี่ยงกันและเราจรึงจะฟันฝ่าอุปสรรคเข้าไปได้ตามลาดับ ถ้าจะพูดกันแบบนักรบเราก็ต้องเลือกตีจุดอ่อนๆที่เราสามารถจะชนะได้ก่อนเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆไปเก็บเล็กเก็บน้อยมากเพียงใดค่าสิก็หมดกำลังไปมากเพียงนั้นข้อนี้มีอุปมาชั้นใดแม้การปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ก็เหมือนกัน อยู่อยู่เราจะใช้กำลังพระหรหันมาปล้ำกับเราซึ่งเป็นปุถตุชนก็รู้สึกว่าจะหนักใจมากเกินไปแต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายใช้กำลังแต่พอสมควร <c oughs> อะไรแค่ไหนทำแค่นั้นกำลังแล้วแค่ยกได้ห้ากิโลแล้วก็ยกห้ากิโล มันกำลังมากขึ้นแล้วพอจะส่อสู้กับน้ำหนักสิก,กิโลได้แล้วก็ไปยกน้ำหนักสิก,กิโลทำอย่างนี้ก็รู้สึกว่าจะพอไปไหวสำหรับอริยสัตว์นี้ก็เหมือนกันบอกว่าอาริยสัตว์สี่ริการมีทุกสมุทรไทยนิโรธมักฟังแล้วปวดหัวไปเลย ไม่อยู่แล้วไม่เรียนแล้วไม่ศึกษาแล้วอริยสัจปวดหัวเกือบตายไม่เอาแล้วชาตินี้ทั้งชาติไม่ขอเรียนอริยสัจนี่พูดอย่างนี้จะมาว่าใครก็น่ากลัวจะต้องไม่ว่าไม่หาว่าใครไปหาคนว่ามันก็ไม่ถูกไม่รู้จะว่าใครไปถึ้งจะแน่จะมานั่งว่าท่านบูฟังว่าเมร์อย่างนี้ก็ไม่แน่นักนี่ ว่าท่านผู้รับฟังอาจจะเห็นว่าอริยสัจไม่ใช่ของหนักก็ได้เฉนัน้บุคคลที่ถูกว่าในเวลานี้ก็าอาตมาเองนี่ความจริงนักธรรมะจะเพื่อบรรนามกันนะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าการเทศยังจงอย่าปรารบตนเป็นสำคัญอนเรื่องปรารบดีเป็นสำคัญนะไม่ควรจะปรารบถ้าปรารบชั่วเนี่อาตมาว่าควรปรารบ แล้วว่านาอันดับต้นอัตมาเองก็หนักใจในอริยสัจเหมือนกันเพอาะบอกว่าอริยสัจปวดหัวเลยใครนิมนเทศอริยสัจไม่ยอมเทศแต่ว่าพอมาศึกษาอริยสัจเข้าจริงๆก็รู้สึกว่าอริยสัจนี่เป็นของธรรมดาธรรมดาที่เรามีกันอยู่แล้วเป็นปกติแต่เราไม่ได้คิด เอากำลังใจเข้าเรามาคิดให้มันถูกต้องตามความเป็นจริงเท่านั้นค่อยๆค,คิดกันไปเวลานี้เราศึกษาเพื่อประสูดาบันเราก็ใช้อริยสัจแค่ประสูดาบันเราจะไปใช้อริยสัจขั้นอรหรันโลกเ้มประสาทจะกินตายนี่อริยสัจขั้นประสูดาบันไปยังไงอันดับแรกท่านบอกว่าทุก จงพิจารณาทุกขให้เห็นเราก็มานั่งดูว่าการเกิดมานี่อะไรมันเป็นทุกข์ทุกตรงไหนกันแน่ตอนที่อยู่ในท้องแม่เรามองไม่เห็นเมื่ออยู่ในท้องแม่นี่เราเป็นทุกข์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้แล้วในเมื่อไม่รู้เราก็ยังไม่คิดเอาไปไว้กันคิดกันตอนที่จะเป็นวารหารัน คืออริยสัจของพระอาาริยหันอพังของพระอาหารหันแต่ความจริงตอนนั้นก็ไม่สําคัญตอนนั้นถ้าจะปฏิบัติจากพระอนาคามีไปเป็นพระอาหารหันบอกว่าหันไปเล่นอริยสัจไหมทาบอกไม่ต้องแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ก็สําคัญสิ่งที่ยากที่สุดก็สมัยที่เราจะฝึกเพื่อความเป็นระโสดาบันเท่านั้นเพราะเป็นของใหม่ นี่เรามานั่งดูทุกที่เรามองเห็นกันดีกว่า <c oughs> เวลานี้เราเป็นผู้ใหญ่ย้อนหลังไปหาความเป็นเด็กเรานึกถึงความเป็นเด็กไม่ออกก็นึกถึงว่าเด็กคนอื่นก็แล้วกันเอาเด็กเล็กๆมาคนหนึ่งแล้วที่เธอยันช่วยตัวของเธอไม่ได้เราวางลง เวลาเธอถ่ายอุจาระเธอถ่ายปัสสาวะดูที่ว่าเธอจะมีความลำบากเท่าไหนอุจาระก็เลอะตัวพอลุกไปขึ้นปัสสาวะก็เลอะตัวนี่เราอาจจะนึกถึงไม่ออกว่าเด็กจะมีความรู้สึกยังไง <c oughs> เราก็มานึกถึงตัวเองก็แล้วกันว่าถ้าเราต้องนอนถ่ายอุจาระนอนถ่ายปัสสาวะให้แปดเพื่อนตัวแบบนั้น อาการเหม็นอาการสปกปรกมันเป็นปัจจัยของความสุขหรือความทุกข์ถ้าเราจะตอบเองก็ไม่ยากแล้วก็ตอบว่ามันเป็นความทุกข์เพราะเราไม่ชอบเพียงแค่ใครเขา้าไม้จิม้มสุจระนิดเดียวจะไล่แต่เราแล้วก็วิง่งหนีเพราะว่าถ้าเราถูกกับสุจาระเข้าก็แสดงว่าเราไม่สบายกายไม่สบายใจคําว่าทุกข์แปลว่าไม่สบายกายไม่สบายใจ นี่ตัวนี้รู้สึกว่าจะหนักไปสําหรับพระโสดาบันเอากันง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าว่าขนะที่เราทรงกายเป็นผู้ใหญ่อยู่นี่ความหิวมันเป็นสุขหรือว่าเป็นทุกข์ถ้าเราไม่มีอาหารบริโภคตามการตามเวลาที่ร่างกายต้องการมันเป็นสุขแลอเป็นทุกข์การหนาวเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร้อนมากเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไมส่สบายเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การที่เราจะพัดฟพรกพัดพรกจากของรักของชอบใจสามีตายภัญญาตายลูกรักตายพ่อตายแม่ตายเพื่อนตายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ของที่เรารักสมบัติที่เราหามาได้โดยยากถูกยื้อแย่งไปจากคนร้าย เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นกับเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่น่าจะยาซ้ํากัน,นการที่เราจะตายเกิดขึ้นมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์เป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ท่านทั้งหลายตอบเองได้จะมีใครบ้างไหมที่พูดมานี้บอกมันเป็นสุข แต่ว่าท่านตอบว่ามันเป็นสุขอาตมาก็ต้องขอกราบท่านเพราะว่าท่านมีความสุขใจไม่มีความหนักใจในสิ่งที่กล่าวมาแล้วนั่นคืออารมณ์ของพระอาหารหันต์ท่านบอกว่าไม่เห็นสะเทือนใจสักนิดนี่มันเป็นของธรรมดาฉันไม่เห็นอยาหวั่นไหวเลยไม่อยากจะหิวก็เชิญหิวมีให้ไม่กินฉันก็อยากกิน เมื่อมีมีให้มันกินก็แล้วไปมันอยากจะหิวก็เชิญร่างกายไม่ใช่ไม่ใช่ของฉันนี่มันอยากจะร้อนก็เชิญมันอยากจะป่วยไข้ไม่สมบายก็เชิญมันอยากจะตายก็เชิญเพราะร่างกายไม่ใช่ของฉันร่างกายเป็นของกิเลสตัณหาปาทานอุศลกรรมสร้างขึ้นฉันไม่สนใจ แต่ความรู้สึกของท่านเป็นจริงอย่างนี้แล้วก็อาตมาขอกราบสามวาระทั้งนี้เพราะอะไรเพราะนั่นท่านเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องมาฝึกเพื่อความเป็นประสงดาบันอารมณ์ของพระอรหันต์ท่านไม่มีทุกข์เนื่องในขันห้าขันห้ามันยะซุดมายจโทมยังไงฉันไม่มีความรู้สึกท่านสบายใจ มันปวดท่านรู้ว่าปวดมันหนาวท่านรู้ว่าหนาวมันร้อนท่านรู้ว่าร้อนแต่ว่าท่านไม่สนใจในมันถือว่าหน้าที่ของมันเป็นเช่นนั้นก็ปล่อยมันไปตามเรื่องไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องหนักใจนี่ว่ากันตามปกติทีนี้เราก็มาคุยกันต่อไป จรงทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นทุกข์ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความกระทบกระทั่งจากอารมณ์ใจที่เราไม่ถูกใจมันก็เป็นทุกข์ความตายจะเข้ามาถึงมันก็เป็นทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะเราโง่ทําไมจะว่าโง่ก็เราอยากเกิดมาเพื่อทุกข์ถ้ามันไม่โง่ก็จงอย่าเกิดไม่เกิดมันแล้วนี่ ที่เกิดมาก็เกิดเพราะความโง่เข้าใจว่าเกิดเป็นของดีจริงเกิดเป็นอันว่าหาความทุกข์ขึ้นมาให้ได้สิ่งใดก็ตามที่เราปรารถนามันทุกอย่างสมบัติในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุขหาดูให้ดีก็แล้วกันอยากจะมีแหวนเพชรสักวงหนึ่งรักเลอเกินและคายเกาแสนอย่าแพง อยากจะได้แหวนเพชรเงินไม่พอต้องทำงานหนักเพิ่มกำลังงานเพื่อต้องการแหวนเพชรหนึ่งวงให้การเพิ่มกำลังงานเข้ามานี่มันเหนื่อยมากขึ้นมันสุขและมันทุกตอบเองกันนะตอบกันเองตอนนี้พอได้แหวนเพชรราคาแพงมาแล้วดีใจว่าได้แหวนเข้ามา เกรงว่าโจรผู้ร้ายจะเข่งฆ่าจะมาทำร้ายเพื่อเป็นการยื้อแย่งแหวนที่เรามีอยู่มันเป็นสุขและเป็นทุกข์เวะน,นัันว่าเป็นทุกข์ซิกแล้วไม่มีอะไรเป็นสุขสบายใจทีนี้สมมติว่าเราอยากจะได้สามีหรือภรรยาสักคนหนึ่งขณะที่จะได้กันมาไปเป็นคู่ครองจิตใจก็เต็มไปได้วยความเร่าร้อนในขณะที่มีความรัก เรียกว่าความรักไม่สมหวังมันเป็นสุขและเป็นทุกข์บางทีเห็นคนรักเดินควงคู่ไปกับคนอื่นความเล่าร้อนใจเกิดขึ้นเพื่อความห,ห่วงแหนอารมณ์อย่างนี้มันเป็นสุขและเป็นทุกข์แล้วเป็นอันว่ามันก็ต้องทุกข์นี่เรานั่งพันนากันไปมันก็ไม่จบรวมความวาทุกข์อย่างในโลกที่ปรากฏมีอยู่มันเป็นภาวะของความทุกข์ทั้งหมด เป็นอารมณ์ของความทุกข์ทั้งหมดเป็นเหตุนำมาของความทุกข์ทั้งหมดโลกทั้งโลกไม่มีอะไรเป็นสุขค่อยๆค,ค,คิดกันไปนี่ความทุกอย่างนี้เรายังต้องการมันอยู่อีกหรือหรือว่าเราไม่ต้องการในมันถ้าเราต้องการมันก็ปล่อยไปตามเรื่องไม่ต้องทำอะไรถ้าเราไม่ต้องการมันแล้วก็ควานหาจุดที่เหตุที่เกิดทุกข์ว่าอะไรหนอ อะไรมันเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ต้องทำลายต้นเหตุมาเสียก่อนอยู่ๆมาจะทำลายผลอย่างนี้ไม่ถูกต้องทำลายต้นเหตุต้นเหตุของความทุกข์ได้แก่อะไรนั่นก็คือตัณหาพระพุทธเจ้าบอกไอ้ความอยากเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ลองนั่งนะึกดูสิ มีข้าวแล้วอยากจะกินอาหารอย่างโน้นอยากจะกินอาหารอย่างนี้ดีไม่ดีอาหารในบ้านมีเยอะแยะไม่พออยากจะไปกินอาหารนอกบ้านให้ราคามันแพงเล่งโกโก้เสียน้ำมันค่าพานะยานพานะไปแล้วก็เสียไปหนึ่งไปนั่งในร้านอาหารก็เสียเวลากิจกายงานทางบ้านอีกหนึ่ง ราคาอาหารในร้านนั้นก็แพงอีกหนึ่งได้เงินที่จะจ่ายค่าอาหารก็ต้องเพิ่มภาระขึ้นไปอีกหนึ่งมันก็แบกความทุกข์หนักแต่ว่าคนที่เขาไม่เห็นทุกข์นั่นเขาไม่รู้คนที่เรรู้ได้ต้องมีอารมณ์ใจเป็นพระอรียจ้าเป็นอันว่าถ้าเราตัดความหาตัณหาคือความอยาก น,นีน่ตัดขั้นพระโสดาบันไม่ไดตัดขั้นพระอรหัน <c oughs> อยากตรงไหนล่ะสำหรับขั้นพระโสดาบันก็คิดว่าเรามีเท่าไรพอใจเท่านั้นหมายความว่าเรามีมาได้โดยสัมมาชีวะเราจะลงทุนเพิ่มสักเท่าไรก็ได้ถ้าเราไม่คดไม่โกงเขาไม่ปลอมไม่แปลงเขาพอใจที่หาได้มาโดยสัมมาชีวะ ไม่ได้เกียดแต่กายไม่อยากได้เกินพอดีอย่างนี้เปรลมตัดตัณหาตัวหนึ่งตัดแบบเบาๆอย่างประสูดาบันใ <c oughs> นความอยากอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออยากจะยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นสำหรับประสูดาบันก็ตัดอยากคือตัณหาตัวนิสีย มาตัดเพียงว่าเราจะพอใจแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเราเท่านั้นใครกี่คนกี่คนก็มีสภาวะเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันไปแต่เพิ่มมากเข้ามาเท่าไรมันกระทุกมากเท่านั้นเราพอใจที่เรามีอยู่นี่เป็นที่พอใจของเราแล้วยับยั้งช่างใจด้วยการแห่งสันโดษยินดีเฉพาะบุคคลที่เรามีอยู่แล้วไม่ได้เกียรแติกายเกินไป อย่างนี้ก็เป็นอาการตัดตัณหาที่เพิ่งหามาได้โดยไม่ชอบทมนี่ตัดกันแค่ประสงดาบันนี่ถ้าเราอยากจะโกรธอยากจะฆ่าเขาแล้วก็ตัดมันเสียด้วยอำนาจของพรหมิหารสี่คือเรามาคิดอีกทีว่าเราไปอยากฆ่าเขาทําไมอยากไปทาร้ายเขาทําไมเราไม่ฆ่าเขาก็ตายเราไม่ทาร้ายเขาก็มีความทุกข์เพราะเขามีความทุกข์อยู่แล้ว ้าเราไปทำอย่างนั้นอารมณ์ใจของเราจะไม่มีความสุขเราไม่ต้องการเราจะปล่อยให้อารมณ์ของความสุขของเราส่งตัวเขาทำไม่ดีเป็นเรื่องของเขาเขาพูดไม่ดีเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราที่จะต้องทำอย่างนั้นตัดอารมณ์อย่าใจฆ่าเขาอย่าจะทำร้ายเขาด้วยนาจพรมีฐานสีแผ่เมตตาความรักกรุณาความสงสาร ว่าเขาไม่น่าจะทําอย่างนั้นมันเป็นปัจจัยความทุกข์เขาสร้างศัตรูแท้ไม่น่าจะสร้างศัตรูอย่างนี้อารมณ์จิตก็สบายนี่แล้วก็มาตัดความอยากได้แก่ความโลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นเส้นได้ด้วยหน้าการให้ทานเป็นการแลกเปลี่ยนกันการให้ทานเป็นจริยาที่ทําลายความทุกข์ ก็เป็นอนุว่าตัวตัดความทุกข์ได้แก่อะไรท่านกันเลยไม่รู้ขอยอ้อนไปนิดว่าตัวที่จะเข้ามาตัดเหตุของความทุกข์ได้จริงๆคือตัณหาก้อนได้แก่ศีลสมาธิปัญญาท่านบอกว่าทุกสมุทัยนิโรธมักไอ <c oughs> ตัวมักนี่แหละได้แก่ตัวศีลมักก็เลยก็ได้ก่ะมักแปรที่พูดมาแล้วในวันก่อน มักตัวนั้นรวมเข้าโดยย่อคือมี8ปดะจายไปเป็น8ปดย่นออกมาเหลือสามได้แก่ศีลสมาธิปัญญาเราก็ใช้ศีลเป็นการตัวคุมอารมณ์ยังไงไงเราไม่ยอมให้สิงขาดเกรงว่าจะไ,ไปอบายภูมิคุมไว้ก่อนสมาธิทำอารมณ์จิตจจอารมณ์ศีลให้ทรงตัว สิ่นี้ถ้าไม่มีสมาธิก็ไปไม่รอดปัญญาเราก็มานั่งพิจารณาว่าถ้าเราจะยื้อแย่งทรัพย์สิกนกอบบุคคลอื่นเป็นการสร้างเวรสร้างภัยเราไม่เอากำลังใจที่อยากจะได้มันเป็นกำลังใจของความชั่วแล้หผลักมันออกไปด้วยกันน่ายการให้ทานท่านมัญญาจะยื้อแย่งความรักก็ผลักออกไปเสด็ดการเคารพสิทธิสิ่งกันและกัน นี่ใช้ปัญญานะใช้ปัญญาและใช้สมาธิเข้าคุมใช้ศีลเป็นพื้นฐานเป็นที่รองกําลังใจต้องเข้มแข็งสมาธิคือมีกําลังใจเข้มแข็งว่าฉันจะไม่ยอมละเมิดอย่างนี้แน่นอนตอนนี้หากว่าเราจะมีอาการความโกรธความพยบบาทแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าโกรธเพยาบาทเขาทําไมไม่เป็นเรื่อง คนโกรดกันมีความเล่าร้อนคนรักกันมีความสุขเรารักกันดีกว่าหาทางเกือ้อกูลซึ่งกันและกันให้เกิดความรักดีไหมใจเราก็สบายไม่ตัวหลงว่าในของก,กูนี่ของกูก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าถ้าเราตายเสร็จแล้วอะไรแบกไปได้บ้าง ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเวลาเราตายเราจะแบกไปได้หรือไม่ได้ก็มานั่งคิดกันใหม่มานั่งคิดกันว่าในเมื่อขณะก่อนที่เราจะตายชาวบ,บ้านเขาตายให้เราดูแล้วมีคนไหนบ้างที่แบกทรัพย์แบกสินไปนเป็นโลกหน้าได้มีบ้างไหมไม่มีสิ่งที่เขารักปันเป็นหนึ่งว่าจะตายลงไป ในสมัยที่มีชีวิตอยู่แต่พอเขาตายจริงๆเขาก็หาเอาไปไม่ได้ไม่สามารถจะแบกไปได้นี่เป็นปัจจัยอหนึ่งที่รเราเห็นว่าก็ไม่ควรที่จะมาหลงไหลทรัพย์สินต่าง,างๆให้มันมากเกินพอดีถ้าจิตใจก็ลงเราทรงได้อย่างนี้ก็เข้าถึงนิโรธนิโรธะแบบประโสดาบัน คือหนึ่งตัดความโลภเส้นได้โดยการให้ทานสองตัดความรักเส้นได้โดยการรักษาสิทธิสิ่งกันและกันยอมรับนับถือสิทธิสิ่งกันและกันสา,สามตัดความโกรธเส้นได้ด้ดยการมีพหมวิหารสี่เป็นสําคัญโดยโดยการใช้ปัญญาพิจารณาทราบตามความเป็นจริงเพื่อโกรธกันเป็นทุกข์รักกันเป็นสุข และก็ห้าไม่มัวเมาในทรัพย์สินมากเกินไปโดยใช้ปัญญาพิจารณาว่าคนตายแล้วแบกอะไรไปไม่ได้เมื่ออยู่ก็ทำมาห้ากินเลี้ยงชีพไปตามหน้าที่ตายแล้วก็แล้วก็ตายของมันจะหายไปด้วยอริยนักเกจจริยาใดๆก็ตามติดตามได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปหมดเรื่องกันถ้าทำได้อย่างนี้เป็นอำบาจทุกท่าน ถ้าทรงใจได้อย่างนี้ไปนะทุกท่านมีหวัง่าทรงอารมณ์เป็นประโสดาบันได้อย่างไม่ยากอัลบรรดาท่านประโยคขาวาจรทั้งหลายคืนนี้เวลาที่จะพูดกันก็นหมดเส็จแล้วมากเกินไปท่านก็นเบื่อเพราะเผลอเกินพอดีแต่ตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามทรงกำลังใจของท่านอยู่ในอารมณ์ตามที่กล่าวมาแล้วในในอริยสัจสี่ เพื่อเป็นการพยุงอารมณ์จิตให้ตั้งอยู่ในความดีเพื่อความเป็นประโสดาบันตามการตามเวลาที่ท่านต้องการตามมัธยายาใสจอดดี